น้องมามาหยัง
มาเบิ่งเขา
มาเบิ่งเขา
มาเที่ยว
มาเบิ่งเขางามนะ
ว้าว
สวัสดีพี่พี่น้องยังสวัสดีพี่หันมาทางพี่ทางกล้องทางกล้องสวัสดีครับเนอะ สวัสดีครับก่อน เนี่ยเดี๋ยว
มาเที่ยวที่ที่ไหน
อ่าสวัสดีครับสวัสดี วันนี้พาพี่น้องมาหยังเกาะ
มาเบิ่งรถเกี่ยว
เฮ้ยบ่ทันพ่อเกี่ยวดอกมาเบิ่งเขาเห็นบ่
มาเบิ่งเขา
มาเบิ่งเขามาเบิ่งทงหน้า มาชมมาชมบรรยากาศงามๆแม่นบ่
รถพี่เก็บให้ดูได้
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้มันมันแก่ลูก ครับพี่น้อง นาซักสวัสดีไปทางการครับ แต่บ่ได้เห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
นี่หนูคือเขา เขาเขา
พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งหน้าครับตอนนี้เขาก็ ซุ่มเริ่มเริ่มสิซุ่มแล้ว
เฮ้ยพูดสักนะ
อีกบ่ถึงอาทิตย์ก็คือสิได้เกี่ยวแล้วครับนี่
พูดสัก
เอายาวพุ่นแล้วครับ เบิ่งพี่น้องเขียว ตอนนี้ออกเขียว บ่พออาทิตย์แถวนี้สิเป็น สีทองได้ครับนี่ นี่ครับหน้า เพิ่นใส่เขา สิบห้าเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับเลาะบ้าน นี่ก็เขาสิบเจ็ดหรือว่าหนึ่งศูนย์ห้าครับ
เดี๋ยวแถวนี่ก็มีหอย
ฮะ
คนเหยียบหัวหอยมี
นี่ครับป้ายบางอันกับป้ายเหลืองแล้วนี่ครับ นี่ พี่น้องเห็นไหม ครับ โอ้น่าไล่ครับ น้องมิก ยาวไปเบื้องหน้าครับ เขาไปหน้า
เอาไปหน้า
นาซากับประมาณ
ลงมีก็หอย
สองร้อยเมตรพุ่นละครับ
ครับ ไอ้ทอดนี่สุดครับ
มองนี้ สามไร่
ไม่ได้ เอาข้าวถุงด้วย
โอ้บรรยากาศตอนแรกครับพุ่น
ว่าง
แต่เว้นก็
มาว่างเขา
เริ่ม ตกดินแล้วครับหาโมงกว่าละ
ว่าง
ครับ
เขาต้องของไม่ครับ
เป็นหยังเข่ามันเป็นหยังลูก
ของมันเป็นสีหน
อืมอีกบ่ต้องก็ได้เกี่ยวแล้วเนาะ
ต้นนี้ยังแบบสวยเลยครับ
อืมเขาเดี๋ยว สิได้เกี่ยวเดี๋ยวก็จะได้
เอาไปตบกินเอาไป
ผมแม่นสิได้มาไถหน้าเห็นหน้าปังแล้วแม่นบ่ ไป
เดี๋ยวผมไม่ต้องเอาลอตเตอรี่มาปั่น
เออห้อยไฟมาดึงเข่าเขานี่เออเขาดึงเข่าออกเพราะว่าเขามันเขาป้นเขาดึงถิ่ม
โอ้ย ของคนบ้า
อืมเขามันป้น
เขา
เขาเม็ดน้อย
เขาเด็กหน่อย
เออเขาเม็ดน้อยมันป้นมากก็ดึงถิ่มเลย
ดึงถิ่มเลยใช้ดึงถิ่มวะ
เออ เจ้าของหน้าเพิ่นแล้ว
มี ยาก
นี่บ่โดนพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือสิได้เกี่ยว ไปป้ายเดือนต้นเดือน พุ่นแหละ
มันนี่ร่มน้ำมากครับ
กลางๆเกือบกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเกี่ยวแล้วครับ
มันนี่มันมาไม่หอย
สิ้นเดือนนี่ก็เหลืองแล้วแหละเริ่มเหลืองหลายขึ้น
ครับ มันคือถุงปุ๋ยครับ
โอ้นี่คือถุงปุ๋ยครับแม่นบ่ บนเห็นหยังถุงปุ๋ยมาเห็นหยัง
เอามาทดต่อยนะ
เออมากั้นน้ำ
เอามากันนะ
มากั้นน้ำบ่ให้น้ำไหลเนาะ
โอ้ยอย่างนี้
โอ้เขามาใส่ เขามาใส่ เบ็ดที่นี่มาใส่จิ้งหรีด
ผู้สาวหลุมหนึ่ง
โอ้ยเขาทางน้ำไหลครับพี่น้องนี่ให้เบิ่งครับ
ทางหนังอะไรครับ
บรรยากาศตอนแรงๆโอ้ยพุ่นพี่น้องมาใกล้ๆเบิ่ง
ง่าย นี่ให้ครับ
เออปล่อยน้ำออกน้ำมันติด
พูน
พุ่นครับโอ้ยงามงามงามเขียวขจีไปเลย
มามาเมืองต่อครับ
เอ้ย ยามไอ้นี่กันแท้เลยบัดนอแม่นบ่
บอ
อย่างดีเด้อระวังตกน้ำเด้อ พุ่นครับ หน้าหน้าซักเห็นหน้าไล่ใส่เสื้อสีเหลืองๆพุ่นแล้วครับ
ต้นเต้า งามหมด
หอดแล้วครับนี่ เสียงรบกวนเสียงเขาตัดหญ้าครับ นี่ครับ สองสองสองงาน พุ่นทั้งพุ่นหอด พุ่นต้นไม้พุ่นแล้วครับ หอด
นี่
แดดมันก็หอดนั้นได้ น้องพี่ครับหอดโค่นไปแล้วครับ
โอ้หนู ไปไปหาหนูมีเลย ไปหา
เขาก็ ผ่านอยู่พี่น้องหัก ห่วงบ่ใหญ่ปานใด
พ่อครับ
เขาแก้มกันหลาย เปลี่ยนเขาปลูกใหม่ที่ปีนานี่นี่ครับ
มามามา มา มา มาที่ละ
มาทางไหน
มาเนี่ย มามา
ไปไปไป โอ้ พอถอกแล้วก็หูจังว่าหัวเขาหนาพี่น้อง
มา
มาอีกหมองนึงครับมืดแล้วพี่น้อง หมองนี้สีไร เขาหมองนี้ยังหนาเลยพี่น้องครับ กำลังสอดครับ ติดข้องคือกันแหละหมองนี้ อากาศก็มืดแล้วพี่น้อง ตะเวนที่ตกดินแล้วครับ ให้ยามมันใกล้ๆนะครับยามมันส่งยาวิปูน ยังใกล้หัก โอ้เขาเรียบพี่น้องเรื่องถิ่ม เขารีบเขารีบ สิเดน โอ้ย หน้านี้ก็ว่านเขาห่างโพด มันหนาแต่งานนี่แหละครับนั่งพี่ แต่ว่าถอออกมาจะเป็นยังไง แต่ผมเองว่าไม่ว่านว่านห่าง แต่พี่น้องเราเห็นแล้วก็ว่าพอดีเพิ่นว่า ถอเขามานี่ห่วงใหญ่เพิ่นว่า จากที่ใหญ่บ่ใหญ่แล้วครับซ้ำนี่เนี่ยเทียมสิเห็นนี่แหละ อืม เขาป่นได้นี่นี่เขาเม็ดหน่อยกำลังสอดขึ้นมานี่ เขาเม็ดหน่อยก็ลาย เอ้ย อืม พอได้เกี่ยวอยู่ พอได้เล่มอยู่พี่นี่ ปีที่แล้วผมมีเขาเลยพี่น้องเอ้ยเห็นหน้าปีแรก มาปีนี้ก็ยัง มีแห้งใจเนี่ย โอ้ยาในกันแท้เอาสิมาเกี่ยว เขามาเกี่ยวไปแล้ว เกี่ยวแต่ป้ายมันพี่น้องเอ้ย ใส่ใส่ใส่เกี่ยวมือเกี่ยวเอา เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้นาซากสิปิดคลิปซ้ำนี้แล้วครับ นี่ครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมและติดตามให้ครับ พามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆค่ำๆยางเลาะเบิ่งเขา ทางพี่ก็กำลังสอด บ่ทันเบิดอยู่ อีกทางหนึ่งก็ เริ่มห่วงเหลืองแล้วป้ายเหลืองแล้ว พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม